สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี กกอก ตัวนี้มาถึงแล้วนะคะ หมูอ้วนเป็นยังไงมั่ง
มีค่ะ มีดีกับร้าย
อ้าว ไอ้บัวยังว่าดีกับร้าย
ก็คือ ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้หนูไปแข่งมารยาทไทยแล้ว ถ้าหนูชนะทั้งสองหนูก็ต้องตัดสินใจเลือก แต่หนูไม่รู้หนูจะเลือกยังไง แต่ข่าวดีก็คือ วันนี้หนูได้ที่หนึ่ง
โอ้ เก่งมาก เก่งมาก
เพราะว่าหนูมีคู่แข่ง
โอ้
ไม่มีคู่แข่งเลย
พ่อชนะเพราะไม่มีคู่แข่ง
เขาก็ไม่เอาไง
นะ มีคู่แข่ง
โอ้ย ขำเลยลูกเอ้ย ชนะเพราะไม่มีคู่แข่งเหรอ
ของน้องซันนี่ก็ชนะเพราะไม่มีคู่แข่ง
ชนะแบบนี้มันน่าภูมิใจไหมเนี่ย
แต่ของพวกหนูมันสวยไง
ควายขี้ยอหางอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห ชนะมาได้เพราะว่าหนูไม่มีคู่แข่ง
ถ้าแม่ไปดูของคนที่เขามีคู่แข่งยังไงแม่ก็ดูออก ถ้าหนูมีคู่แข่งหนูก็ชนะเหมือนเดิม
เออ เออ เก่ง เก่ง
สีก็เต็มหมด แล้วก็สีไม่จางเต็มหมดทุกที่ด้วย สวยด้วย
โอ้ โอเค โอเคนะ เออ แล้วได้ที่หนึ่งกันทุกคนเลยบอก
เกือบได้ทุกคน แต่ว่าอีกคนหนึ่งเขาได้ที่สอง เพราะกรรมการเถียงกัน
กรรมการเถียง
ได้ไหมเนี่ย
ไม่พูดก็ได้
ไม่มีรางวัลเลยเหรอ
โอ้ พ่อมีรางวัลไหม
เอาเยอะๆ เลย
พ่อมีรางวัลไหม เอ๊ะ พ่อเฮ้ยนะ ค่าอะไร ฮะ
สั่งมาสั่งเขา
จักมัด ถามแล้วเราบ่จักบาท โอ้ ได้เก็บค่าถั่วบ่เฮ้ย
ตีเฮเด้อ เอาไปจ่ายได้
โอ้ จ่ายค่าถั่ว เออ ถั่วพอดีนึ่งเลยเนาะ นึ่งกิน ฮะ
ไปรำวงที่ไหน
อ๋อ บ้านป้าไหม
รำวงอะไร
รำวงย้อนยุค งานบุญกฐิน พระอาจารย์น้อย
พระบอกจะมาลำซิ่ง
อาจารย์สมบัติ
ก็ไปละให้
เห็นไปมันละมินมากรีดยางมาเนี่ย
ให้ลูกน้องไป
เอาละมินได้ไปบ่ซะ
เราสั่งลูกน้องไป
บ่ คำเห็นว่าลุงทูนมาไปส่งเด้
ส่ง
เขาเนี่ยเตยละไป
ไม่รู้แหละ โอ้ เขาก็มีไปแล้วลูกเอ้ย เอ้ยเฮ้ย อย่าไปบ่
ได้ไปนำเสนอเปิดงาน
บ่
คนดู มันเป็นโดมใหญ่มาก
นำเสนอเปิดงานอะไร
เปิดงานแข่งศิลปหัตถกรรม
โอ้
พวกนี้คนต้องเยอะแน่ๆเลย
บ่
เนาะ แล้วมีคู่แข่ง
อ้าว แต่ว่ามันสวยได้
เพราะว่าชนะเพราะหนูไม่มีคู่แข่ง
ถ้าแม่ดูการเปรียบเทียบยังไงหนูก็ชนะ
เอออ่ะดีดีดีใจดีใจนะได้รางวัลที่หนึ่งมาแล้วจะได้ไปแข่งที่ไหนต่อ
แข่งที่บ้านอะไรวะ
ระดับอำเภอบ่ทีนี้
ดับเขต
ระดับเขตบ่อ๋อ
ครูบอกว่าถ้าแข่งของครูได้ระดับเขตและชนะได้ที่หนึ่งครูให้1,000
มีที่โต๊ะบ่
ไม่รู้
เออเลิกละคิโต๊ะคะแนนชนะขู่กะ เออ
มีได้
ของพี่มาปางก็รอบนั้นอะที่แบบของพลอย
เอาสมีได้แล้วบ่
เขาชนะระดับเขตเขาก็ได้ 1,000
แชมมี่ก็ ชนะคือเดียว
ชนะไม่มีคู่แข่ง
ไม่มีคู่แข่งเหมือนกัน แต่แชมมี่มาเอ็นงามได้เฮ้ยปีกายนี่เนี่ยมันได้อันเลยนะแข่งระดับอันโลกพนนั้นนะโอนเนาะ นานาชาติไปได้เฮ้ย
ไม่ต้องไปเห็นโต๊ะชุพลอยนะทุลักทุเลมาก
ของแชมมี่อ่ะ
พลอยดูล่นอยู่เนอะเชื่อของหยาดของเดียวพอของเฮบัด
อืมอ่ะไป
พลอยแก้ปัญหาได้ดีมากเพราะว่าพลอยบีบได้ขีดแล้วมันไม่ออกแล้วบัดนี้หัวมันเดาะมันเลยหักตึ๊บออกมากระเด็นหมดเลย
อืม
พอก็สีทับทับทับลงไป มันก็จะออกขี้ร้ายหน่อยแต่พลอยก็ได้ที่หนึ่งเพราะว่าพลอยทำสูง แม่มีรางวัลไหมเนี่ย
มี
รางวัลอะไร รางวัลให้ไปจบยาง
มีเดี๋ยวรางวัลมาทีหลัง ตาข้าวมาส่งให้แล้ว สีกินแล้วบอกข้าวไหมนะตา ลองชิมแล้วบอกข้าวใหม่เจ้าอ่ะ
พรุ่งนี้จะขนขึ้นบ้าน
อ๋อโอ้ยยังไม่เอาขึ้นเฮิรนบ่
เข้าโกโก้ครับ
ยังไม่เอาขึ้นบ้านอยู่บ่
ยัง
อ๋อ
เอาขึ้นแล้วชุดหนึ่งยังเหลือสองชุด
ข้าวอะไรนะที่เกี่ยวเมื่อวานเมื่อซืนนั่นน่ะ
ข้าวกข6
อ๋อกข6นี่นะคะ อาชีพเสริมของตาชาญนะอ้าวกล้องก็คือเป็นอีหยังคือมัว อาชีพเสริมตาชาญนะคะก็ นี่สีข้าวนั่นเองนะคะแกก็บริการส่งถึงบ้านนะคะ นี่ ก็สีบ้านไหนก็เอาไปส่งทุกบ้านเลย ผมแข็งแรงมากนะคะตาชาญ ถือว่ายังแข็งแรงนะอายุเท่านี้ ยัง เดินคล่องไปมาคล่องนะทุกคน แกก็สีข้าวไปนะคะเก็บกระสอบละ5 บาทนะคะค่าบริการนะ <laughs> มารับถึงที่ด้วยนะคะแล้วก็ มาส่งถึงที่ มันแข็งแรงเลย บ้านละ2 สอบ 3 สอบนะคะก็ใช้บริการแกเนาะเพราะแกมีโรงสีอยู่กับบ้านนะคะ ชิงมาก ไปแล้ว อันนี้ไปส่งบ้าน บ้านนาแต บ้านนาแตเป็นบ้านต่อไป อือหือ เอาโอนมันไปดินแล้วบ่เสย บ่ปะ ไม่ปิดบ้านลงบ่ นะก็เป็นข่าวดีมากๆนะคะสำหรับ หมูอ้วนอ้าว นึกว่าไปซิเลย ไปกับแม่อยู่บ่
ไปไหน
เอาข้าวเข้าไปส่งให้ลุงหมิว
ไป
ฮะ94สอบ
ได้หลายอีกเนาะปีนี้
เออได้หลายอยู่เฮ้ยปีนี้ โอ้บ่าวนกมาซื้ออะไร เขาลอยกระทงวันไหนอ้วน
อื่นเหรอ
มื่นบ่ โอ้ เราจะทำกระทงพอจะพรุ่งนี้
อยู่บ้านอะไรวะ บ้านหางแดงหรือเปล่า
อ๋ออันนั้นเขาไปแข่ง
ไปอันประกวด
ประกวดนางนพมาศกัน
ขอให้เป็นนางพม่าบ้านเฮามีอะไร
โอ้ยไม่เป็นหรอก
คอยอายุไม่ฮอด
เออยังเล็กไป เดี๋ยว
อายุ15
ต้องมีประสบการณ์ด้วยนะตอบปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะนางนพมาศนะ
แล้วคอยเดินก็สวย
โอ้ยควายขี้ยอหางอีกแล้วทุกคน <laughs> อ้วน ถ้าอ้วนไปประกวดนางนพมาศนะ ไม่ผ่านหรอกส่วนสูงยังไม่ได้
โอ้ยรองเท้าเธอสูงเป็นเมตรแม่
มันจะไม่ตก
เด็กน้อยตัวเล็กๆเขายังประกวดได้
มันจะไม่ตกรองเท้าส้นสูงหรอ <laughs> เฮ้ย ต้องมีความสามารถนะเขาทำอะไรตอบได้นะอ้วน <laughs> โอ้โหนางนพมาศอ้วน <laughs> ต้องไปลดหุ่นนะอ้วน
ไปคอย
เฮ้ย
ดู
แต่ไม่ไหวนะ ถ้าประกวดนางนพมาศนี่ พ่อต้องโอ้ยได้ควักกระเป๋าเยอะเลยนะอ้วน ควักเพราะอะไร ต้องซื้อพวงมาลัยให้ลูกสาว
ซื้อหลายๆเลยนะถ้าหนูไปประกวดหนูต้องชนะ
แต่งตัวสวย
โอ้ <laughs> ไปบ้านบ้านกกตูม
อันนี้นะสวยมาแต่งตัวชุดตัดอ้อย
โอ้ชุดตันอ้อยวันนั้นน่ะใส่ของใคร
แม่
โอ้อ่ะโอเคอ่ะปิดบ้านกันไหมลูก ปิดบ้านลงไปนะคะ เอาข้าวไปให้ลุงหมิวไงนี่ครับก็พี่ชายนะ
รถยนต์ไปเหรอ
แมน
ไม่อะบ่ไป